Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
สวัสดีชาวแก๊ง ตอนนี้เรามาอยู่กับคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายมา เรามากด play เล่นดูครับ วิธีทำGIFง่ายๆก็คือทำให้วิดีโอของเราเนี่ยเล่นย้อนกลับไปครับ มันก็จะเล่นวนลูปไปเรื่อยๆใช่ไหมแบบนี้ เราก็ Copy วิดีโอออกมาอีกหนึ่งตัว แล้วทำการ reverse ก็คือทำให้วิดีโอของเราเล่นย้อนกลับจากท้ายมาหัวแบบนี้ เสร็จปุ๊บผมก็จะมาต่อกัน ปึ๊บปึ๊บ ย้อนกลับเรียบร้อย ทีนี้ผมจะ Copy ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ Copy ทั้งคู่เลย เพื่อเพิ่มความยาวของคลิปนะครับ เรามาลองกด play ดูครับ โอเค เซฟเป็นวิดีโอออกมาเลยครับ เซฟวิดีโอออกมาแล้วเช็คเลยครับ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นเข้า Google ครับ พิมพ์ว่า TENOR มันจะโผล่มาเว็บแรกเลยนะครับ คือเว็บเนี่ยมันเป็นเว็บทำGIF ก็เราก็คลิกซ้ายไปเลย เข้าเว็บมันมา ทีนี้สังเกตด้านบนนะครับ มันจะมีปุ่มให้กดอัปโหลด เราก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันจะบอกข้อความว่าให้เราโยนไฟล์ลงไปเนี่ย เราก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ คลิกซ้ายค้างที่วิดีโอของเรา ลากมันลงมาตรงกลางจอของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ปล่อย ทีนี้มันจะมีช่องให้เราพิมพ์เพิ่มแท็กลงไป ผมก็จะตั้งนี่ครับ ชื่อเพจผม แล้วมันจะมีให้เราคลิกข้างล่างเนี่ยครับ แล้วก็คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้ง โอเค ทีนี้มันจะสามารถกดอัปโหลดได้ละ เราก็คลิกซ้ายเลยครับ เราก็กด download your GIFs คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เรียบร้อย มันก็จะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติเลย ข้อดีของรูปGIFคือมันจะเล่นวนลูปไปตลอดกาลเลยครับ คือมันจะไม่หยุดจนกว่าเราจะปิดโปรแกรมดูรูปไปนะครับ น้องยอดสอะไร